สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดแชร์โพสต์นะคะใน Facebook เนาะสำหรับท่านใดที่อยากได้ยอดแชร์เยอะๆเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นนะคะ สามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มยอดกันได้เลย และเว็บไซต์นี้เราก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วรับรองว่าแอคไม่บินและยอดขึ้นจริงแน่นอนนะ จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ และนี่ก็คือเว็บไซต์ kmsocial ที่เราจะใช้กันในวันนี้นั่นเองเนาะวิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะคะ เราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลย วิธีการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่านนะคะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานผ่านบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีบัญชีอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันเยอะแยะเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราต้องการที่จะเพิ่มยอดแชร์โพสต์ของ Facebook นะคะ ก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลย เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาเป็นเพิ่มยอดแชร์โพสต์กันได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เลือกบริการต่อกันได้เลยนะ เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกลับไป Copy Link นะคะโพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดแชร์โพสต์ได้เลยนะคะ ก็กดไปที่แชร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์กันได้เลยค่ะ นำลิงก์มาวางและใส่จำนวนที่เราต้องการกันได้เลยนะ เราแค่ 50 ก็พอเนาะ เวลาเฉลี่ยของเรานะคะอยู่ที่ 11 นาที ค่าใช้จ่ายแค่ 2 บาทเอง จากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทำตามขั้นตอนเมื่อกี้ที่เราสอนกันไปได้เลยเนาะ ต่อมานะคะในส่วนของการเติมเงินสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใช้งาน ก็ให้มาเติมเงินก่อนได้เลยนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกแค่ 3 ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน QR Code ช่องทางที่ 2 True Money Wallet และช่องทางสุดท้าย Cryptocurrency นะคะ สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลย ก่อนที่จะเติมเงินให้อ่านคำแนะนำให้ดีก่อนนะคะเผื่อมีการเติมเงินผิดพลาดเนาะ ต่อมานะคะในส่วนของบริการมีให้เลือกมากกว่า 200 บริการเลย ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook นะคะ YouTube TikTok IG นะคะ หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยนะคะ สามารถที่จะมาเลือกดูกันได้เลยนะ ตรงนี้จะรวบรวมทั้ง rate ราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดและก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้ด้วยนั่นเองนะคะ ในส่วนของประวัติการสั่งซื้อสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ มีทั้งรหัสบัญชีลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการ แล้วก็สถานะออเดอร์แจ้งให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนช่องทางการติดต่อแอดมินนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้าการชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆสามารถที่จะเข้ามาแจ้งกันได้เลย จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงทั้ง 2 ช่องทางเลยนะทั้งทางตัวช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ช่องทางไลน์เนาะ สามารถที่จะเลือกกันได้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใช้บริการและรู้สึกว่าเว็บไซต์ใช้งานดีมากๆเลย อยากแนะนำให้เพื่อนรู้จักก็ทำได้เช่นกันเนาะเพียงแค่ Copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ และส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยเนาะเป็นค่าตอบแทนในการโปรโมทเว็บไซต์นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของซีรีส์หนังจีนนะคะสำหรับสมาชิกท่านไหนที่เข้ามาใช้บริการครบ 500 บาทขึ้นไปปลดล็อกชมฟรีเลยซีรีส์หนังจีนนะคะมีทั้งภาคไทยแล้วก็ซับไทยเนาะมีให้ดูมากกว่า 300 เรื่องเลย สามารถที่จะมาเลือกดูกันได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะดูฟรีตลอดชีพด้วยกันนั่นเองเนาะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ kmsocial ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะเราจะพาทุกคนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะ ตอนนี้นะคะยอดแชร์ของเราอยู่ที่ 57 แชร์นะคะขออนุญาตลองนี้รอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะยอดของเราก็ยังไม่ขึ้นเนาะงั้นเดี๋ยวเรานั่งรออีกสักครู่หนึ่งเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขออนุญาตตัดไปตอนนั้นเลยดีกว่าเนาะเพื่อที่จะไม่ต้องนั่งรอนานนะคะ และนี่นะคะหลังจากที่เรานั่งรอมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะยอดของเราก็ขยับขึ้นมาเป็น 105 ครั้ง เป็นยอดแชร์ 105 ครั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วเนาะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะ สามารถที่มีงานลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลย และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ